นี่ว่ะ
ผู้ใด
ไม่ไป
<laughs> เดี๋ยวกลับมา
บ่รับสายมาเสียเนาะ
เออ เฉียดเฉียดเฉียดงอนงอนงอน
รับสายกูเสียเนาะ
ไอ้ถามว่านุกไม่มีบทเหรอ มีครับ เอ้า แล้วนุกไม่มาซ้อมทำไง เดี๋ยวไปกลับไปบีบแป๊บเดียวพี่สิงห์
ผมบอกเขาแล้วบอกว่าเคลียร์มาให้มันได้ บทไหนอะเคลียร์มาให้มันได้ อย่าให้ผมได้เหนื่อย
นี่ คุยกัน
สั่งไป
อัน
ให้มันได้เรื่องนะ
อิหยังครับเนี่ย
ขอบคุณครับ
ผมมาสิ
โอ้แซ่บเลยวะ หิวเขาแห้งหิวเขาแห้ง
โหล โหลโทรศัพท์โทรศัพท์
อ๋อโจทวัชชัยไปเลย
ครับ
โอมาอยู่บ่
แค่หยัง แค่หยังฮัลโหล
เกือบน็อกคาสนามครับผม โจทย์วัดใจ
ได้ยินมั้นี่
ไปแล้วไอจีเหรอชิบหายแล้ว
มันอะไร มันคือเราเปิดอ้าวเปิดกล้องก็เปิดอะไร คุณไม่รับสายผมคุณตัดสายผมทำไม
ไม่เกี่ยว ยังนี่แหละ โจ
อ๋ออะไรสวัสดีจียุไปดูน้องปายนะ
โจตักมาอีกเด้อสมไว้
ไปไปคุยกับปายนะทุกคน
มาเมีย
อันนี้เป็นพื้นที่พี่สิงห์นะครับดูสองเครื่องเลย
มาแม่ มาแม่มาแม่
มา อ๋อเขาไลฟ์อยู่นู่น
มาเดี๋ยวนี้
<laughs>
ออกไปออกไปออกไป ไปผมร้องกี่เพลงเนี่ยให้ผมร้องเยอะนะไอ้สิงไอ้สิงจำจุดผมเพลงหนึ่งก่อนนี่
นุกได้ร้องเยอะนะพี่คอนเนี้ยพี่ดูสคริปต์ หลายเพลงอยู่ เพลงสตริงด้วย ทุกคนพรุ่งนี้นุกร้องหลายเพลง
กี่เพลงไปเอาดีๆดู มาเอาดีๆเอาดีๆสิบเพลงนี่ผมคนเดียวเหรอ ไปเอาดีๆดูเอาดีๆเนี่ยมันกลับไปแท่งสนุกบ่บอกด้วยบัด บ่บอกก่อนบ่บอกก่อน บ่บอกก่อน กี่เพลง บ่บอกดีดู
พ่อ
กี่เพลงผมร้องกี่เพลง
วันนี้หนูเดินกลับบ้านตอนกลางคืนนอนคนจะไป
อะไรนะ
หก
เหรอ
อืม
อยู่ไหน
อยู่เนี่ยมีคลิปด้วย
คุณร้องช่วยผมไหม อะไรนะ มันมันบอกกับกูเลยว่าแทงสนุกอยู่เลย
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเพิ่งแทงสนุกมาคุยก่อน
คือได้นมตราหมีมากิน
เออ
เนี่ยพ่อดูดิ
หอมหอม
<laughs> เนาะครับ
ไม่เป็นเบียร์
เดินกลับ
อะไร
ฟังไม่รู้เรื่องคุยอะไรเนี่ย
คือเดินกลับบ้านอ่ะ
นัวนัวหอมหอมๆเลย
โคตรมืดเลยอ่ะ
อยู่ไหนอะไปไหนมาเนี่ย
เอาฟิล์มไง
คือยังส่งนมนี่เนาะ
มาคุยกับผมก่อนเดี๋ยวเพิ่งแทง
คือนุ่ม
เออ
สนุก
สวัสดีครับ
ถุงกระป๋องไง
อืม
ไอ้อบเจ้ามาบังกองยัง มาคุยกับผมก่อนเดี๋ยวเพิ่งแทงสนุก
โอ้หิวเข่าวอ่ะ
จัดจัดจัดต้องเติมพลังเลยนักกีฬา
มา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 
ไม่ไม่อยากเห็นครับออกไปครับ
ผมใส่ใส่ต้มไก่ระวัง
เอาเข้ามาคุยกับผมให้มันรู้เรื่องก่อนเนี่ยเรื่องเพลงเนี่ย
ยิ้มเลย บอก เออของแท้เลย
ยาม วันนี้ไปห้อยหน้าบันไดวะ ไปห้อยหน้าบันได
แค่
ต้มไปบ้านเลยเนี่ย
อย่างนี้เลย เอ้ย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 
นุกโทรไปทำให้ไอจีปลายมันค้างเขาบอก
โอ้
เขาก็เลยมาดูไลฟ์พี่ตอนนี้
ขอโทษด้วยครับผมผมคุยเรื่องงานครับ
เออเขาคุยงานกันอยู่ครับ
แล้วคุณ แล้วคุณจะมาบีบให้ผมตอนไหน
แซ่บบ่มัก
คุณจะมาบีบให้ผมอยู่บ้านพี่สิงห์หรืออยู่บ้านผม
<laughs>
ถ้าผมไม่อยู่บ้านพี่สิงห์แล้วคุณไปบีบให้ผมอยู่บ้านเลยนะ
เอาละ
อืมรีบหอดบ้านเลย
ได้ยินกันไหมทุกคนเขาจะไปบีบบทกันที่บ้านกันคืนนี้
พรุ่งนี้ไม่ได้ครับต้องวันนี้ กูจะม่อมมือนี่ละ
เอาละมันนี้มีการม่อมกันเกิดขึ้นพร้อมครับ
ผมมอมคุณได้ไหม
บ่อยากจะคิดภาพแบบ
ไป ส่งไลน์อัพมาให้หน่อยนะตอนนี้เลย
คิดเห็นภาพ คิดเห็นภาพบัน
ตั้งโทรศัพท์ไปคุย
บักแก๊บถือกันเอาอันนี้ไล่ตีเนาะเพิ่นเปลี่ยนเสียยางกันอย่างดี
เร็วๆเร็วๆจะได้รู้ว่าเพลงอะไรจะได้ฟังเนี่ย
เปลี่ยนเสีย
หลายเพลงมาก
มีการอันมีตัวตายตัวแทนนะ
บอกโจตึกตี เห็นอยู่คลิปนั้นในติ๊กต็อก
บอกโจตะกี้อ่ะ
เนื้อมันคือสิวางแผนกันด่วนเนาะ
เออ ออมแอมเราเอาถาดไปฟาด เพชรคือๆแต่มันก็ได้
บักบักเจ๊ที่ว่าไอ้นั่งใส่นักศึกษานั่งทั้งอย่างแหงคือว่ะเจ็ดคือครับ
อีหยังคือว่าเขาด่ามาบอกเตะอย่างอีเป็นยังอีกเมื่อคืนนี่
ห่วยยักษ์เลยครับ
อยากมีแต่แนวด่ามาเพื่อนนี่ ด่ามาเตะตะกุนต่อ
จักหน่อยฮอลลีวูดก็มาเฮาแล้วครับ
ไว้จงไก่ไปให้มัน กันล่ะที่แหละเครื่องหนึงก็ได้ ต้มเบิดรส
โอ้ไก่บ้านมันตัวน้อย
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศน้องๆกินข้าวนะครับเดี๋ยวจะ
อืมตัวน้อย
ไก่บ้านมันตัวน้อยไก่บ้านมันตัวน้อย
หันไปทางน้องๆนะครับ เดี๋ยวจะหันไปทางนี้ปั๊บเออเอากล้องหลังก็ได้ตัวนี้ โอ้ยกระปึกเนาะข่อยกระได อ่ะปึ๊บอ่านี้จะเป็นลักษณะอย่างนี้อ่ะ
จังเข้ามาก
อ้าวกินข้าวไปกับน้องๆแล้วกันเนาะครับเนาะ
กินขอโดยเฉพาะนะสุเนาะ
อืม
บ่ปะบ่บ่
อ่าเดี๋ยวผมจะถอยกล้องมานิดนึงอ่า เห็นอยู่เนาะโอเค
บ่ปากบ่บอกเด้าอย่างเดียว
เด้าอย่างเดียวบุ๋มกนกพร
เพลงเพลง อันนี้คือฝีมือของ พี่เล็กและพี่เปิ้ล
ใช่ แต่วันนี้ต้มไก่เผ็ดนะ
เผ็ดเหรอ
อืม